สวัสดีครับ วันนี้รายการหมอโซเชียลมีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องโรคพาร์กินสันเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ประสาทบริเวณก้านสมอง ส่งผลให้การสร้างสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าโดปามีนลดลงทำให้เกิดความผิดปกติของการเคลื่อนไหว มีอาการมือสั่น กล้ามเนื้อเกร็ง เคลื่อนไหวช้า ทรงตัวลำบากนอกจากนี้ยังมีอาการที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวได้แก่ ความคิดช้า ความจำไม่ดี การนอนไม่หลับ ซึมเศร้า ส่วนใหญ่พบในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไปครับ ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดว่าเกิดจากอะไร หากปล่อยไว้ไม่ได้รับการรักษา ผู้ป่วยจะใช้ชีวิตอย่างลำบาก และอาจเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดทุพพลภาพมากขึ้นครับ ในปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาให้โรคพาร์กินสันหายขาดหรือหยุดยั้งการดำเนินโรคได้ มีเพียงการรักษาตามอาการโดยการให้ยากลุ่มโดปามีนและการรักษาโดยการผ่าตัดกระตุ้นสมองส่วนลึกในรายที่การใช้ยาไม่ได้ผลครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังถึงงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการรักษาใหม่ๆ โดยการใช้ mesenchymal stem cell ในกลุ่มคนไข้ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันนะครับ งานวิจัยชิ้นแรกมาจากประเทศอินเดีย ตีพิมพ์ผลงานวิจัยในปี 2010 ในงานวิจัยนี้มีคนไข้เข้าร่วมงานวิจัย 7 รายนะครับ มีอายุเฉลี่ยประมาณ 55 ปี มีการวินิจฉัยโรคพาร์กินสันมาแล้วประมาณ 15 ปีครับ คนไข้จะได้รับการเจาะไขกระดูกเพื่อจัดเก็บสเต็มเซลล์ MSC จากนั้นนำไปเพาะเลี้ยงให้ได้จำนวน 1 ล้านเซลล์ต่อกิโลกรัมน้ำหนักตัวของผู้ป่วยครับ และนำมาฉีดเข้าร่างกายในบริเวณช่องน้ำของสมองที่เรียกว่า lateral ventricles ครับ และทำการติดตามผู้ป่วยไปเป็นระยะเวลาประมาณมากกว่าปี ผลการศึกษาไม่พบผลข้างเคียงที่รุนแรงที่เกี่ยวข้องกับการใช้สเต็มเซลล์ของตนเอง ผลการรักษาพบว่าผู้ป่วย 3 ใน 7 ราย มีการตอบสนองต่อการรักษาที่ดีขึ้น โดยคะแนนความรุนแรงของโรคในช่วงที่มีระดับยาสูง และช่วงที่ก่อนกินยาคือมีระดับยาต่ำที่เรียกว่า on and off score นะครับ โดยเขาคำนวณจากค่า UPDRS score ซึ่งใช้ประเมินความรุนแรงของโรคพาร์กินสัน พบว่ามีการตอบสนองที่ดีขึ้น โดยคะแนนมากกว่าเดิม 22.9% ในกลุ่มที่ตอบสนอง โดยในช่วงที่คนไข้ยังไม่ได้รับประทานยาในมื้อถัดไป ซึ่งเป็นช่วงที่ระดับยาต่ำสุดนั้นพบว่ามีระดับคะแนนการตอบสนองสูงขึ้น 43 คะแนน หรือคิดเป็น 22.9%ส่วนในช่วงที่รับประทานยาและมีระดับยาสูงสุดนั้นพบว่าอาการของโรคมีอาการที่ดีขึ้นมากกว่า 38% นอกจากนี้จากคนไข้ 7 รายยังพบว่าคนไข้ 2 รายสามารถลดระดับยาโดปามีนที่ใช้รักษาคนไข้ได้ด้วยครับ โดยสามารถลดระดับยาได้ตั้งแต่ที่ 3 เดือนหลังการรักษาด้วยสเต็มเซลล์ อันนี้เป็นงานวิจัยแรกๆของคนไข้โรคพาร์กินสันเราไปต่อที่งานวิจัยจากประเทศเบลารุสตีพิมพ์ในปี 2020 นะครับ ในงานวิจัยนี้มีคนไข้เข้าร่วม 12 ราย โดยเกณฑ์การเข้าร่วมงานวิจัยนี้คือคนไข้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสัน มีความรุนแรงโดยการวัดค่า Modified Hoehn and Yahr Scale คะแนนอยู่ระหว่าง 1.5 ถึง 3.0 อาการของโรคเปลี่ยนแปลงเร็วในระยะเวลาไม่เกินช่วง 4 ปีที่ผ่านมา มีการตอบสนองต่อยาเลโวโดปาดี คนไข้ได้รับการวินิจฉัยโรคพาร์กินสันมาไม่เกิน 8 ปี โดยที่ไม่มีอาการยึกยักคือการควบคุมไม่ได้ของกล้ามเนื้อ และการตอบสนองที่ไม่ต่อเนื่องต่อการรักษาด้วยยา และข้อสุดท้ายคนไข้มีอายุน้อยกว่า 65 ปีครับ ตารางนี้แสดงค่าความรุนแรงของโรคตามระยะของการแสดงออกของโรคเป็นระยะตั้งแต่ stage ระยะที่ 1 จนถึงระยะที่ 5 นะครับ คนไข้กลุ่มที่เข้าร่วมโครงการวิจัยนี้มีระยะโรคที่ 1.5 ถึง 3 คือมีความผิดปกติข้างเดียว หรือความผิดปกติ 2 ข้าง ความผิดปกติ 2 ข้างสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวได้โดยการใช้ Pull Test และคนไข้ที่มีอาการค่อนไปทางรุนแรงปานกลาง โดยที่มีการทรงตัวผิดปกติเพียงเล็กน้อย ตารางนี้เป็นตารางแสดงอายุคนไข้และระยะเวลาที่ได้รับการวินิจฉัยโรค รวมถึงระยะความรุนแรงของโรคโดย HY Scale นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วคนไข้อายุ 52 ปี เทียบกับกลุ่มควบคุมที่มีอายุ 52 ปีเช่นกัน มีระยะเวลาการวินิจฉัยของโรคอยู่ในช่วงระหว่าง 5-8 ปี และส่วนใหญ่ความรุนแรงของโรคอยู่ในระยะที่ 2 มีส่วนน้อยอยู่ในระยะที่ 3 ครับ คนไข้ได้รับการรักษาโดยการเจาะเก็บไขกระดูกของตนเองและนำมาเพาะเลี้ยงสเต็มเซลล์ หลังจากนั้นนำสเต็มเซลล์ที่เพาะเลี้ยงได้มาให้ร่างกายทางเส้นเลือดดำกับการให้น้ำเกลือนะครับ โดยให้ทั้งสิ้น 3 ครั้งห่างกันครั้งละ 1 สัปดาห์ คนไข้ที่ได้รับการรักษาโดยสเต็มเซลล์แบ่งเป็น 2 กลุ่มตามความสมัครใจในการให้สเต็มเซลล์ว่าจะให้ทางหลอดเลือดดำหรือให้เข้าทางจมูกพร้อมกับให้ทางหลอดเลือดดำคู่กัน โดยสเต็มเซลล์นั้นจะเก็บมาจากไขกระดูกของคนไข้เอง และเพาะเลี้ยงให้ได้สเต็มเซลล์ปริมาณ 0.5 ถึง 2 ล้านเซลล์ต่อกิโลกรัม คนไข้ที่ได้รับการรักษาสเต็มเซลล์มีทั้งสิ้น 12 คน เทียบกับกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้รับสเต็มเซลล์จำนวน 11 คนครับ ผลการรักษาจะประเมินความรุนแรงของโรคก่อนการรักษาหลังการรักษาที่ 1 เดือนและ 3 เดือน โดยมีการประเมินอาการของโรคทั้งในกลุ่มอาการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว และอาการที่ไม่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหว โดยใช้คะแนนมาตรฐานที่ใช้ประเมินความรุนแรงของโรคพาร์กินสันครับ ผลการรักษาไม่พบผลข้างเคียงที่เกี่ยวข้องกับสเต็มเซลล์ที่ให้คนไข้ ตารางนี้แสดงผลการรักษาของคนไข้ 12 รายที่ได้รับสเต็มเซลล์นะครับ ในกรอบสีชมพูอ่อนที่ไฮไลท์ไว้นั้นเป็นคนไข้ที่มีผลการตอบสนองต่อการรักษา จาก 12 คนพบว่ามี 8 คนที่ตอบสนองต่อการรักษาชัดเจนนะครับ โดยอันนี้เป็นการประเมินคะแนนความรุนแรงของโรคทางด้านการเคลื่อนไหวของร่างกาย ในกรอบสีแดงจะแสดงคะแนนก่อนเริ่มให้สเต็มเซลล์หลังให้สเต็มเซลล์ไปแล้ว 1 เดือน และหลังให้สเต็มเซลล์ไปแล้ว 3 เดือน โดยคะแนนจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกที่เรียกว่า off score นั้นคือความรุนแรงของโรคในช่วงที่ระดับยาต่ำสุด คือช่วงเช้าก่อนที่จะรับประทานยาในมื้อถัดไป และคะแนนในส่วนหลังคือคะแนนความรุนแรงของโรคในช่วงที่ยาออกฤทธิ์เต็มที่แล้ว เรียกว่า on score นะครับ จะเห็นได้ว่าที่ 1 เดือนนั้นคนไข้ในกรอบสีชมพูนั้น มีคะแนนความรุนแรงของโรคลดลง คือมีการตอบสนองของโรคดีขึ้น และผลเห็นมากขึ้นที่ 3 เดือนนะครับ ตารางนี้แสดงความรุนแรงของโรคที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย มีตั้งแต่คะแนน HDRS คือคะแนนที่ประเมินเรื่องความซึมเศร้านะครับ PSQI คะแนนประเมินเรื่องการนอนหลับ ESS เป็นคะแนนประเมินเรื่องการนอนหลับ NMS เป็นการประเมินอาการที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว และ PDQ 39 เป็นการประเมินแบบสอบถามจำนวน 39 ข้อที่เกี่ยวข้องกับโรคพาร์กินสัน พบว่าจากการประเมินความรุนแรงของโรคด้วยการประเมินค่าต่างๆจำนวน 5 สกอร์นั้น พบว่า 4 สกอร์มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ โดยคะแนนเริ่มดีขึ้นชัดเจนตั้งแต่เดือนที่ 1 หลังการรักษาด้วยสเต็มเซลล์ในกรอบสีชมพูนะครับ โดยสรุปใน 2 การศึกษาขั้นต้นในคนไข้พาร์กินสัน พบว่าการให้ MSC ที่เพาะเลี้ยงจากไขกระดูกของคนไข้เองให้ผลการรักษาที่ดีและไม่มีผลข้างเคียงที่เกี่ยวข้องกับการให้สเต็มเซลล์ครับ ในตอนต่อไปจะเล่าให้ฟังถึงผลการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับพาร์กินสันมากขึ้นครับ
แล้วอย่าลืมกดติดตามกันจะได้ติดตามความรู้อัปเดตใหม่ๆกันนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ